Today's the 19th of January. Name is 2 Yabs, truck number 3, mission number 2.
เครื่องบิน Jet Trainer อันสุดโด่งดังอย่าง Alpha Jet ก็ได้ถูกเพิ่มเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วมันจะ Alpha สมกับชื่อของมันหรือเปล่า เรามาดูกันเลยครับ เครื่องบินที่เราได้ในเกมนะครับคือ Alpha Jet A เครื่องบิน Jet Strike Aircraft ในสายวิจัยของเยอรมนี rank ที่ 6 ใน Battle Rating 8.7 แล้วก็จะมี Alpha Jet E ที่อยู่ในสายวิจัยของฝรั่งเศสด้วยนะครับ โดยมันจะแตกต่างกันเล็กน้อยครับ เรื่องของอุปกรณ์แล้วก็ระบบอาวุธบางอัน Alpha Jet ทั้ง 2 แบบนะครับจะได้ CCIP สำหรับระบบอาวุธทุกชนิดเลย แต่จะต่างกันตรงที่ว่าของเยอรมนีจะได้ Counter Measure ด้วยนะครับ แต่ของฝรั่งเศสนั้นจะไม่ได้แหม่ฝรั่งเศสนี่ลูกรักไกจินเหลือเกินเนาะ โดยพื้นฐานแล้วนะครับ Alpha Jet นั้นจะไม่ได้ติดอาวุธอะไรมาให้เลย แต่คุณสามารถที่จะติด gun pod บริเวณใต้ท้องเครื่องได้ครับ โดยปืนของ Alpha Jet A นะครับจะได้เป็นปืน BK 27 ขนาด 27 มิลลิเมตรให้กระสุนมาทั้งหมด 150 นัดครับ ส่วน Alpha E ของฝรั่งเศสนะครับจะได้ปืน d f a 30 มิลลิเมตรจำนวนกระสุน 150 นัดเท่ากันครับ โดยการติดตั้ง gun pod ทั้ง 2 แบบนะครับจะไม่ได้ส่งผลกับประสิทธิภาพการบินอะไรมากมายครับ ฉะนั้นก็ติดไปเถอะ loadout ของ Alpha Jet นะครับก็จะเน้นไปที่การโจมตีภาคพื้นซะส่วนใหญ่ครับ ประกอบไปด้วยระเบิด 500 ปอนด์ drop tank ระเบิดแบบนาปาล์มแล้วก็จรวดครับ ข้อแตกต่างของ loadout อีกอย่างหนึ่งครับระหว่างตัว A กับตัว E ตัว A ของเยอรมนีนะครับจะใช้จรวดแบบ Mighty Mouse ส่วนตัว E ของฝรั่งเศสนะครับจะใช้จรวดแบบ Snip โดยข้อดีของ Mighty Mouse นะครับมันพกไปได้เยอะกว่า ส่วน Snip นะครับข้อดีของมันก็คือเจาะเกราะได้ดีกว่า และอีกหนึ่งข้อดีนะครับของ Alpha Jet E ของฝรั่งเศสนั่นก็คือมันสามารถพก gun pod ไว้ใต้ปีกเพิ่มได้อีก 2 กระบอกครับ โดย gun pod ใต้ปีกก็จะให้กระสุนมากระบอกละ 180 นัดครับแหม่ผมที่เล่นเยอรมันนี่อยากได้จังเลยอะส่วนอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันระหว่างตัวเยอรมันกับฝรั่งเศสก็แค่เรื่องรูปลักษณ์ภายนอกเฉยๆครับไม่มีอะไรแล้ว เพราะในรีวิวนี้ผมก็จะโฟกัสไปที่ตัวเยอรมันซะมากกว่านะครับ ปกติแล้วผมไม่ค่อยพูดถึงเรื่อง modify ในรีวิวของผมสักเท่าไหร่ครับ แต่สำหรับเครื่องบินลำนี้ต้องพูดถึงกันนิดนึงครับ โดยเริ่มต้นนะครับเมื่อคุณได้เครื่องบินลำนี้มา คุณจะสังเกตได้ว่าคุณมีแค่ปืนแล้วก็drop tank ให้ใช้งานนะครับ แต่เมื่อคุณใช้งาน Custom Loadout นะครับ คุณจะสังเกตได้ว่ามีระเบิด 2 ชนิดมาให้คุณเลือกใช้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเลือกใช้งานจริงๆ ผมก็แนะนำว่าให้ใช้ SAM Type 25 ครับ ก็เพราะว่าแน่นอนอ่ะมันระเบิดแรงกว่า Mark 82 อยู่แล้วครับ แล้วถ้าคุณจะเอาเครื่องบินนี้ไปปั่น Modify นะครับ อย่างแรกที่คุณจะต้อง research เลยก็คือระเบิดนาปาล์มนั่นแหละครับ เพราะในช่วงแรกนะครับมันเป็นอาวุธชนิดเดียวที่คุณสามารถพกไประเบิดฐานได้ในรอบเดียว ส่วนในแถว 2 นะครับ อย่างแรกให้ research เลยก็คือ Airframe ครับ booster ยังไม่ต้องครับ เครื่องบินมันหมุนดีอยู่แล้วครับ ไม่ต้องใช้ อย่างที่ 2 ที่ผมแนะนำนะครับนั่นก็คือ pod ของจรวดครับ ใช้ทำลายฐานได้เหมือนกันครับ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบากว่าด้วย แล้วก็แค่นั้นครับ แถว 4 ยังไม่ต้องรีบครับ ผมแนะนำให้ไปอัพตัว Flight Performance แล้วก็พวก G Suit ก่อนครับ เพราะว่าแค่จรวดแล้วก็ flare ที่มีอยู่ให้ก็พอแล้วครับ มาในส่วนของประสิทธิภาพการบินและการใช้งาน Alpha Jet กันเลยครับ Alpha Jet นะครับเดิมทีแล้วมันก็คือเครื่องบินเทรนเนอร์นะครับ โดยคุณสามารถคาดหวังกับมันได้อยู่แล้วครับว่ามันจะเป็นเครื่องบินที่บินได้ง่ายมากๆ ในส่วนของอัตราเร่งและความเร็วสูงสุดของมันนั้นก็ไม่ได้ทำได้ ดีอะไรขนาดนั้นครับ เมื่อเอาไปเทียบกับเครื่องบินใน rate เดียวกันแล้ว ถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีเครื่องยนต์ที่กำลังน้อยมากเลยครับ แต่อย่างน้อยครับมันก็แลกมาด้วยขนาดที่เล็กของมันแล้วก็น้ำหนักที่เบามากๆเลยครับ ถึงแม้ว่ามันจะเร่ง speed ในช่วงความเร็วต่ำได้ช้าครับ แต่มันก็มีความเร็วสูงสุดที่ถือว่าโอเคมากครับ อยู่ที่ประมาณมัค 0.8 ครับ และประสิทธิภาพในการเลี้ยวของมันก็ถ้าให้พูดตรงๆเลยก็มันไม่ใช่เครื่องบินที่dogfight ดีที่สุดในเกมนะครับ ข้อดีอย่างแรกของมันเลยนะครับ มันเป็นเครื่องบินที่มีองศาในการเลี้ยวที่สูงมากๆเลย และมันเองก็มีความเร็วในการหมุนตัวที่เร็วมากเลยครับ และแผ่น flap ของมันนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีแผ่น flap combat ให้ แต่ว่าแผ่น flap take off ของมันก็ถือว่ายังใช้แทนกันได้อยู่ครับ และใช้แทนกันได้ดีด้วย ในระหว่างที่เลี้ยวนะครับ คุณสามารถเปิดแผ่น flap take off ได้ที่ความเร็วต่ำกว่า 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมันจะสังเกตได้ชัดเจนเลยครับว่าเครื่องบินมันเลี้ยวได้เร็วขึ้นนิดนึง แต่แน่นอนครับว่าแผ่น flap take off นั้นมันมีแรงต้านอากาศที่เยอะมากๆ ฉะนั้นคุณจะเสียความเร็วไปเยอะเช่นกันครับ และมันก็มาถึงในข้อเสียหลักๆของเครื่องบินลำนี้ครับ นั่นก็คือ energy retention มันถือว่าห่วยมากๆเลยครับในเครื่องบิน rate นี้ ผมให้ว่าแย่กว่าเครื่องบิน bomber บางลำอีกครับ ในช่วงความเร็วสูงครับที่ประมาณ 800 หรือว่า 900 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะแล้วคุณเริ่มทำการเลี้ยวคุณจะเห็นได้ว่าว้าวเครื่องบินมันเลี้ยวดีจริงๆเลย มันเลี้ยวได้ต้อง 10G 11G อ่ะแต่กระพริบตามาอีกทีความเร็วคุณก็ตกไปเหลือ 500 หรือ 400 แล้วครับ นั่นถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ ๆ อย่างหนึ่งครับสำหรับเครื่องบินลำนี้ เพราะว่าถ้าคุณช้ากว่าคุณก็แพ้คนอื่นนะครับ เพราะว่าในช่วงความเร็วต่ำของเครื่องบินลำนี้นะครับ เนื่องจากว่าเครื่องยนต์มันไม่ค่อยมีกำลังมาก คุณจะกลับมาตั้งตัวแล้วก็พยายามเพิ่มความเร็วตัวเองได้ยากมากเลยครับ ฉะนั้นครับการหักหัวเครื่องขึ้นในแนวดิ่งนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ แต่ถ้าคุณสามารถควบคุมเครื่องบินลำนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ มันจะให้ประสบการณ์การ dogfight ที่คุณไม่มีวันลืมเลยสำหรับเครื่องบินลำนี้ ถ้าให้บอกความรู้สึกในการบิน Alpha Jet นะครับ ง่ายๆเลยมันเหมือนกับว่าเครื่องบินนั้นมันบินอยู่บนรางนะครับ มันเป็นเครื่องบินที่บินนิ่งมากครับ และการควบคุมเครื่องบินนี้ในช่วงความเร็วต่ำครับ ก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากเลย ถ้าคุณสามารถล่อเครื่องบินลำอื่นให้มาติดกับในช่วงความเร็วต่ำกับคุณได้เนี่ย ถือว่าคุณได้เปรียบเป็นอย่างยิ่งเลยครับสำหรับ Alpha Jet แต่ถึงแม้ว่าคุณจะสามารถที่จะลดความเร็วได้ แล้วก็ไปอยู่ข้างหลังของศัตรูได้นะครับ ถ้าศัตรูของคุณนั้นบินโฉบไปโฉบมาดิ้นไปดิ้นมาเนี่ย มันจะเกิดข้อเสียอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับ Alpha Jet นั่นก็คือปืนของมันครับ ไม่เกี่ยงว่าจะเป็น A ของเยอรมันหรือว่าจะเป็น E ของฝรั่งเศส เนื่องด้วยตำแหน่งการติดปืนของมันที่ผมบ่นตลอดอะก็คือการติดปืนไว้ใต้ท้องเครื่อง แล้วก็เฉียงไปทางซ้ายนิดนึงด้วยนะ ในตอนที่คุณพลิกเครื่องไปพลิกเครื่องมาเนี่ยแล้วพยายามจะไล่ตามเครื่องบินลำหน้าเนี่ย เป้าเล็งปืนของคุณนั้นมันจะดิ้นไปดิ้นมาแล้วมันจะเล็งยากมากเลยครับ แล้วถ้าคุณไม่สามารถเล็งได้อย่างแม่นยำนะครับ กระสุนของคุณก็มีน้อยซะเหลือเกินครับ แล้วปืนเองก็มีอัตราการลั่นกระสุนที่เร็วมากๆเลย กดยิงไปแป๊บเดียวก็กระสุนหมดแล้วครับ แล้วก็ไม่ได้มาบอกนะครับว่าใช้เครื่องบินแบบผิดวัตถุประสงค์อ่ะจะคิดว่าผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ตอน Arc Wars นะครับ ผมคิดว่าคุณอาจจะเข้าใจประเด็นของคลิปวิดีโอนั้นผิดไป แต่ก็เข้าใจได้แหละ ดูหน้าโปรไฟล์ก็เข้าใจอยู่ และในส่วนการใช้งานใน ARB นะครับก็ วงจรชีวิตเครื่องบิน Strike Aircraft ทั่วไปนะครับ แต่จะต่างกันตรงที่ว่าถ้าคุณไปเจอ down tier ครับ คุณอาจจะไม่ได้ไป bomb ฐานก่อนชาวบ้านเขา เพราะว่า down tier มันก็มีเครื่องบินที่มี Air Spawn อะเนาะ แต่ Alpha Jet ครับที่มันโดดเด่นจริงๆ นั่นก็คือการเล่นใน Ground RB ในฐานะเครื่องบิน CAS ครับ อย่างแรกเลยนะครับ ใน rate 8.7 นั้นก็เป็น rate แรกๆนะที่คุณจะได้เจอ SPAA ที่มีเรดาร์สำหรับช่วยยิงแล้วนะครับ และพอมีเรดาร์พวกนี้ครับ เนื่องจากว่าเครื่องบินมันไม่มี RWR ก็ระวังตัวกันด้วยครับ และอาวุธที่ผมแนะนำก็ผมแนะนำเป็นจรวดมากกว่าระเบิดนะครับ เพราะว่าระเบิดนั้นมันมีขนาดเล็กมาก แล้วถ้าจะทำลายรถถังภายในลูกเดียวนะครับ คุณจะต้องทิ้งระเบิดได้แม่นมากๆเลย และมันก็ถือว่าเป็นเครื่องบินที่ rate ต่ำมากๆเลยครับที่มี CCIP แบบครบวงจรให้ใช้ มาในส่วนของประวัติ Alpha Jet ในโลกความเป็นจริงกันเลยครับ อ้าวทำไมอ่ะก็อยากเอาช่วงนี้มาไว้ข้างหลังบ้างอ่ะ โดยการพัฒนาครับเกิดขึ้นจากการร่วมมือข้ามชาติระหว่างประเทศฝรั่งเศสและเยอรมนี โดยบริษัทนะครับที่ได้รับการร่วมมือนั้นก็คือ Dassault ของฝรั่งเศสและ Duniel ของเยอรมนี โดยในช่วงแรกของการพิจารณาโครงการนะครับก็มีปัญหาติดขัดเล็กน้อยครับ เนื่องจากว่าความต้องการของ 2 ประเทศนั้นมีความแตกต่างกันเล็กน้อยครับ ฝรั่งเศสนั้นต้องการเครื่องบินเทรนเนอร์เป็นหลักครับ แล้วมีบทบาทรองเป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นแบบเบา ส่วนเยอรมนีครับต้องการเครื่องบินโจมตีภาคพื้นแบบเบาเพื่อที่จะมาทดแทนเครื่องบิน Fiat G91 ของอิตาลีที่เริ่มตกยุคแล้ว และในบทบาทรองก็เป็นเครื่องบินเทรนเนอร์ทั่วไปครับ โดยขุมกำลังของเครื่องบินลำใหม่นี้นะครับจะได้เครื่องยนต์จาก Snecma Turbo Mega Larzac <laughs> ชื่อแม่งตลกนะวะโดยติดตั้งไว้ 2 เครื่องยนต์ครับและมีกำลังขับสูงสุดอยู่ที่ 3,000 ปอนด์ครับและตัวต้นแบบนะครับทั้งของฝรั่งเศสและเยอรมนีก็ขึ้นบินพร้อมๆกันเลยครับในช่วงตุลาคมปี 1973 กองทัพอากาศฝรั่งเศสครับก็ได้เริ่มส่งมอบ Alpha Jet ล็อตแรกในช่วงปี 1977 ก็แน่นอนครับ ฝรั่งเศสเขาตั้งใจเอา Alpha Jet ไปเป็นเครื่องบินเทรนเนอร์เป็นหลักอยู่แล้วครับ และทีมแสดงการบินของกองทัพอากาศฝรั่งเศสอย่าง Patrouille de France ก็ใช้งานเครื่องบิน Alpha Jet ด้วยครับ และกองทัพฝรั่งเศสครับก็ใช้งาน Alpha Jet มาอย่างยาวนานมากเลยครับ จนกระทั่งเครื่องบินลำสุดท้ายนั้นถูกปลดประจำการในช่วงปี 2023 ที่ผ่านมานี่เอง ส่วนเยอรมนีนะครับก็ได้รับส่งมอบ Alpha Jet ในช่วงมีนาคมปี 1979 โดยการใช้งานส่วนใหญ่ก็จะเป็นการบินลาดตระเวนในบริเวณน่านฟ้าของเยอรมนี แล้วก็ใช้งานสำหรับการฝึกของนักบินทอร์นาโดนะครับ และในช่วงปี 1992 ก็เริ่มทยอยที่จะ retire เครื่องบิน Alpha Jet ไปทีละเล็กน้อยครับ โดยเครื่องบินที่ปลดไปก็เป็นการขายต่อให้กับหลายประเทศทั่วโลกนะครับ โดยผู้ใช้งานหลักๆ ก็คือไนจีเรียครับอ๋อแล้วก็คนที่ซื้อมาก็หนึ่งในนั้นก็มีไทยด้วยครับ ส่วนในการ landing เครื่องบินลำนี้ก็อันจริงไม่ต้องพูดถึงเยอะก็ได้ เครื่องบินมัน landing ง่ายมากเลยครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องบินเทรนเนอร์อยู่แล้วอะโดยรวมครับเครื่องบิน Alpha Jet ก็อาจจะฟังดูมีข้อเสียเยอะครับ แต่ผมก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องแลกมากกว่าครับ เพราะว่าการใช้งานส่วนใหญ่ของ Alpha Jet นั้นก็จะเน้นไปที่การโจมตีภาคพื้นซะมากกว่าครับ ฉะนั้นมันก็จะมีประโยชน์มากครับถ้าเอาไปใช้งานใน Ground RB ส่วนใน ARB ครับก็อาจจะใช้งานในการสู้เครื่องบินลำอื่นยากนิดนึงครับ แต่ถ้าจับทางได้ก็เป็นเครื่องบินที่dogfight ได้ไม่เลวเลยครับ และข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมลืมพูดไปในช่วงประสิทธิภาพการบิน ก็คือเรื่องของน้ำหนักของ loadout มันนะครับ ถ้าคุณเอา loadout ไปเต็มพิกัดนะครับแล้วบวกกับน้ำมันไปเอาไปเยอะอีกก็ประสิทธิภาพการบินของมันจะแย่มากๆเลยครับเมื่อเทียบกับตอนที่เครื่องบินมันไม่ได้แบกอะไรไป นอกจากปืนเท่านั้นนะครับแต่ให้อธิบายสั้นๆก็คือมันค่อนข้างจะเป็นเครื่องบินที่เฉพาะกลุ่มคนจะเล่นมากเลยครับก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะกันครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ